สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาแถวแถวอ้อมน้อยสมุทรสาครนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ นานมาแล้วล่ะนะครับเพิ่งตัดคลิปลงนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการเดินทางในเรื่องบรรยากาศการเดินทางอ้อมน้อย ไปพุทธมณฑลสาย4นะครับ ก็คือสมุทรสาครต่อกับนครปฐม พุทธมณฑลสาย4นี้ขึ้นกับนครปฐมนะครับ จังหวัดนครปฐม ในส่วนของ อ้อมน้อยก็ สมุทรสาครนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เดินสตาร์ทมาก็ตรงนั้นแหละนะครับ ตลาด900,000นะครับ ตรงนั้นเลี้ยวกลับมาสู่ถนนเพชรเกษมตรงนี้เรื่อยมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาตรง พุทธมณฑลสาย4นะครับ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้บรรยากาศก็คือ ส่วนใหญ่นะครับก็ ยังเป็นในรูปของพวกตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์นะครับ แต่ก็ไม่ได้หนาแน่นเท่าไหร่ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ถือได้ว่าเป็นต่างจังหวัดนะครับ ออกมาต่างจังหวัดกัน ถ้าเข้าไปหลัง ต่อจากพุทธมณฑลสาย4นะเมื่อถึงแล้วถึงจะเป็นเขตกรุงเทพนะครับ ก็คือหนองแขมนะครับ ก็โอเคนะครับ ดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตรง แถวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ธุรกิจนะครับ พวกโรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็จะมีกลุ่มแรงงานนะครับ ต่างด้าวหรือว่าคนไทยแต่ก่อนคนไทยเยอะแต่เดี๋ยวนี้ก็ กลับบ้านกลับช่องกันนะครับ ก็จะ มีพวก ต่างด้าวหรือว่าคนงานต่าง ประเทศนะฮะบ้านใกล้เรือนเคียงก็มากันค่อนข้างที่จะเยอะแยะเลยทีเดียวเท่าที่สังเกตนะครับทั้งเดินนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้แอดมิน ถ่ายคลิปนะฮะจากรถ นะครับ ก็คือกล้องติดรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่แอดมินก็จะกล้องติดรถยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลาะดู บรรยากาศต่างๆ บ้างเดินบ้างก็แล้วแต่สะดวกวันไหนสะดวกช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็อาศัยกล้องติดรถอะไรเนี่ย โอเคครับส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็ มี ทำเป็นแบบสไตล์ศูนย์การค้าก็มีนะครับ ตรงนี้เนี่ย ทางด้านซ้ายมือแต่ว่าเขาจะทำเป็น ไม่ใช่ว่าเป็นแบบขนาดใหญ่หรือว่าสูงหลายๆชั้นเหมือนในเขตกรุงเทพ ตรงนี้ว่าสามารถว่าเลี้ยวเข้าไปจอดแล้วก็ซื้อของแล้วกลับบ้านหรือว่า เข้าไปนั่งกินอาหารแล้วก็กลับบ้านประมาณนั้นนะครับ ในเรื่องของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ก็ ยังเป็นที่นิยมนะครับ แต่ว่าปัญหาก็ มีการจอดรถนะฮะตามริมถนน แล้วก็ขึ้นไปจอดตามริมฟุตบาทด้วยนะครับ บางครั้งอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้ แอดมินก็ได้แค่ว่าสังเกตแล้วก็เอาบรรยากาศมาให้ดูเนี่ยมีการจอด ทั้ง ฟุตบาทแล้วก็ทั้ง ริมถนนนะครับ ตรงนี้นี่ครับตรงนี้แหละนะครับ แยกพุทธมณฑลสาย4นะครับ ตรงนี้ถ้าหากไปเลี้ยวขวาก็ไป อำเภอกระทุ่มแบนหรือว่าสมุทรสาครนะครับ ถ้าตรงไปก็ หนองแขมนะฝั่งโน้นเป็นเขตหนองแขมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนั้นก็คือกรุงเทพแหละ ตรงนี้เป็นพุทธมณฑล ถนนพุทธมณฑลสาย4นะครับ ตรงนี้ก็มาถึง ตรงนี้ดีเลยนะครับ เขามีการกลับรถอะไรต่างๆ เขาก็ทำ ที่กลับรถเป็นสะพานขับรถ ค่อนข้างที่จะสะดวก <coughs> ก็ดูบรรยากาศกันต่อนะครับเนี่ยเข้ามาใน พุทธมณฑลสาย4ถนนพุทธมณฑลสาย4เนี่ยตรงนี้ ดีมากนะครับ เพราะว่า ในเรื่องตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ย เขาทำเป็นที่จอดรถให้เลยนะครับ พอหลังจากนั้นมาก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็แล้วแต่บริษัท ที่ทำ ขายนะครับ ตึกหรือว่าอาคารพาณิชย์บางทีเขาก็ ทำที่จอดรถให้ลูกค้าด้านหน้าอาคารเขาไม่ได้ทำตึก ติดกับถนนนะครับ แต่ว่าอย่าง หลังจากดูมากันมาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นในแนวว่า ตึกกับถนนติดกัน ฉะนั้นที่จอดรถก็จะต้องเกิดปัญหาแน่นอนก็ จอด คือตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาให้จอดได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยบางเขตเขาฟิกหรือว่าเขา สน.ไหนที่เขานั่นเขาก็จะมา ให้ใบสั่งหรือว่าล็อกล้อกันไปเลยนะครับ ตรงนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นนครปฐมนะครับ อาจจะเป็นแถวกระทุ่มล้มหรืออะไรนี่แหละก็เป็นตำบลแหละนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของโรงงาน อุตสาหกรรมอย่างเมื่อสักครู่ก็เป็นโรงงาน กะทินะครับ เนี่ย ก็จะค่อนข้างที่จะตึกเยอะนะครับ น้อยมากที่จะเห็น ที่โล่งว่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ดีหน่อยนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำ ข้างในเป็นที่จอดรถจะเลี้ยวเข้าไป แต่ก็ยังไม่พอแหละนะครับ ก็ยังมีจอด ริมถนนกันบ้าง อันนี้ก็ แล้วแต่เขตแล้วแต่ สถานที่ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตรงกันมาเรื่อยๆนะครับ บนถนนพุทธมณฑลสาย4มุ่งหน้าก็ เป็น มหาวิทยาลัยมหิดลหรือว่าม.มหิดลนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็คือจะ เป็นอำเภอพุทธมณฑลเนี่ยตรงนี้ก็ อยู่ในส่วนของนครปฐมนะครับ ฝั่งนี้สายมือ ก็ตรงกันมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ยังทำธุรกิจหรือว่ากิจการบริษัทห้างร้าน ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อย เหมือนในเขตกทมนะครับ บางแห่งนี่ ถนนบางเส้นนี้ไม่มีตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์และเป็นตึกสูงเป็นคอนโด อาคารสำนักงานหรือโรงแรมกันไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่แน่นะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าจะมีรถไฟนะครับมาถึงเนี่ยถ้าพอรถไฟมาถึงเนี่ย ก็แน่นอนนะครับอสังหาในแนวของคอนโดนี่ก็ จะต้องมาตาม อำนวยความสะดวกโดยการทำคอนโดหรือว่า อาคารสำนักงานโรงแรมบริษัทห้างร้านพวกนี้แหละนะครับ เป็นตึกสูงๆเพราะว่ามันจะง่ายในการเข้ามาติดต่อ เพราะว่าจะมีในเรื่องของอาคารลานจอดรถอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ ก็ดูค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ ตรงย่านนี้เพราะว่าเขามีทำที่จอดรถให้เลี้ยวเข้าไปที่ตึกเขาได้นะครับ มันก็มีคละกันแหละบางตึกก็ไม่ได้ทำบางตึกเขาก็ บางตึกบางช่วงบางคูหาเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะถึงเขต พุทธมณฑลแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้ ก็คงจะต้องขอจบคลิปนะครับ ถ้ามุ่งหน้าไปก็คือ ถนนบรมราชชนนีนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าไปนครปฐม อำเภอ นครชัยศรีนะฮะเลี้ยวขวาก็นั่นแหละเข้ากรุงเทพนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็แอดมินก็จะ เริ่มนะครับบรรยากาศนะครับอ้อมน้อยมาพุทธมณฑลสาย4ก็ ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ